เมื่อผมเล่น Elsu แต่ซูมไม่โดนเลย ผมจะแก้ปัญหานี้ยังไง ไปดูไฮไลท์กันเลยครับ
เฮ้ยซูมไม่โดนเลยเว้ย ตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดา
ป้อมหมอ ป้อมหมอป้อมหมออุ้ยไอ้เหี้ยใส่เข้าป้อม
ตีธรรมดา ตีธรรมดาตีธรรมดา
เออ
ตีธรรมดา
เออ เอาดิ
ไม่ต้องใช้หรอกทรงซูมอ่ะเอาตีธรรมดา
เอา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 
ตีธรรมดา
เออ
กูไม่ซูมละกูจะตีธรรมดา
เกินสกิน
ตึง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  โป๊ะ โบ๊ะ
นี่ไงอยู่นี่
เอา
แล้วกูเจอโฟเรนข้างบน
ไหวไหว
ตึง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 
<laughs> ไหวโยไหวโย เฮ้ย กลางกลางกลาง
อื้อหือ
เอายิงทำไมวะเนี่ย กดลากออกแล้วมันยังยิงให้กูอีก ซุบซุบซุบ ซุปเปอร์มวย
เยอะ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 
อุ้ยยิงไม่โดน ฟอเรนมาฟอเรนมา ตึมตึมตึม ตึมโอ้ยไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเทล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 
เทียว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 
เทลห้าจัดเทลห้าจัด ตีธรรมดาตีธรรมดา
ซุปอยู่ในป่า
ชาร์จปุ้ง
โอลิน
โอ้โหยิงอะไรของมัน
ดู โอ้โห เอาจัดเว้ยคอมโบนี้
คอมโบกันไม่แบ่งเลยอ่ะเฮ้ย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 
อย่างเอาอะ
โป๊ะ ขออีกโป๊ะหนึ่ง เอ้ย ไม่เป็นไรเทลตายอยู่ เฮ้ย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 
โอ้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 ไถไถยับยับไถยับยับ
เออ
วางแถบวางแถบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไงตีธรรมดา
ป้อมหมอ
ตีธรรมดาตีธรรมดา
ป้อมหมอป้อมหมออุ้ยไอ้เหี้ยใส่เข้าป้อม
ตีธรรมดา ตีธรรมดาตีธรรมดา
เออ
ตีธรรมดา
เออ เอาดิ
ไม่ต้องใช้หรอกทรงซูมอ่ะเอาตีธรรมดา
เอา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 
ตีธรรมดา
เออเอาเอาสกง skill เนี่ย
ตีธรรมดา ไม่ต้องมีแล้วสนงสไนอ่ะ
ผมดันบนยาวนะ
เอา
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาไม่รู้ซะแล้วว่ามีแถบ
โอ้โหไม่นะยูโร
โห
มันคงคิดว่าเราโปรเอาของเอาของ
น่าสวนไว้เหี้ย เป็นจี
ฟอเรน
ไปล่างครับเดี๋ยวขึ้นไป
อุ้ยไม่โดน อุ้ยมันฟิกหลบ
งูฟิกโอ้คือเข้า
เฮ้ยตีธรรมดาแม่งตีธรรมดา <laughs> กูไม่ซูมละกูจะตีธรรมดาไม่ทรงไม่ซูมมันละ ตีธรรมดาเนี่ยแหละแรง สุ่มสุ่มโอ้สุ่มโดน <laughs> ยิงสุ่มเฮ้ยฟอเรนเฮ้ยไม่ใช่ฟอเรนซุปเปอร์มวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปุ๊บ
ซุปเปอร์มวยเจอลูกซองดันกลางได้ดันกลางได้
ให้สิบฟอร์เรนเลย ผมให้10ฟอร์เรนเลย
อุ้ย
ฟอร์เรนลำเหมือนตายอ่ะ ไม่ต้องกลัวหรอก เฮ้ย
โป๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย จูก่อนละกันเอาฟอเรนเอา
เฮ้ย เฮ้ยโอ้จะกดตั้นไปแล้วน่ะ
ข่วย
โอ้โหเยอะ
ไม่โดน
ตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดา เฮ้ยเฮ้ยเทลเทลเทล
ผมว่ายาก
ฮึบ
ลุกไม่ต้องเล่นนะบอกให้เนี่ย
เฮ้ยตีธรรมดาตีธรรมดา ตีธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยฟอเรนฟอเรน
เฮ้ย
เฮ้ยนึกว่าจะชิงคีมมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยฟอเรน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  ฟอเรนเอา ฟอเรน
เกมตามเล่นไม่ถูกเลยฝั่งนู้น
ปื ด ตุ่มเฮ้ยไม่ซูมละไม่ซูมละ ซูมไม่โดนเลยเว้ย อย่างวันนี้แหละ
เชียวเชียวเชียว
โป๊ะโอ้โหย
เปี้ย ไป
จังหวะนี้แหละ เปี้ย อุ้ยไม่ตายโดนแต่ไม่ตาย
เกมเชียว
เอาอาญาอาญาอาญาเพื่อนไปไหนอาญานี่ไงอาญาเพื่อนไปไหนจ๊ะ
เป้าหมายคือเธอเท่านั้นเทล
เป้าหมายคือ
โอ้ยเหี้ยตี
ใครไม่รู้
รอ เดี๋ยวนะ
มึง
<laughs> เฮ้ยเทว
ไปได้อะไปแล้ว
เอาซุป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  เอาซุปเอาซุป
อุ้ยไอ้เหี้ยมากกว่าหนึ่ง
อุ้ยฟาเลนฟาเลน
เฮ้ย
มากกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่ง
อันตีไปยังอันตีไปยัง
อันตีไปละ
โดนไหม
เอาฟาเลนเอาฟาเลนเอาฟาเลนเฮ้ยซุปมาไงเนี่ย
มันล่อมันล่อให้มา อยู่ในนี้อยู่ในนี้กันเพียบเลย อุ้ยแช่
มาช่วยเพื่อนเหรอแช่เหรอตีธรรมดาตีธรรมดา
ไม่ได้ ขาขา
ซุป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  ตูมสวย
ไอ้ที่อาญาก่อพอดี
ตูมอุ้ยไม่ถึง
บับบับ
บับบับบับ ตีบอลได้ตีบอลได้
ลงกลางลงกลาง
วางแท็บไว้เลย ตีป้อมตีป้อม อุ้ยซูมไม่โดนเลยเว้ย อุ้ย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 มันเอาจริงแล้วมันเอาจริงแล้ว
โอ
เออ้ซุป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 เอ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้แหละโล
ยเยี่ยมแรง
จังหวะนี้แหละ โอ้โหไกลเกินว่ะไกลเกินว่ะ
อีโอ้ยโอ้ยฟอเรนฟอเรนฟอเรน
หายช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไปอยู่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 
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ล้างปะ
สวย
อ้าว
ปูอุ้ย
โดดวืด โอ้โหนิดเดียว
โดนขัด ไม่ไง
โอ้โหที่มีอาญาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยซุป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 มวยเออ
นี่ มาขอแค่ใกล้
โอ้โหสกอร์ 11 1 11ของเด็กกว่า ดักสเลเยอร์ โอ้ยมันมา
เฮ้ยเช็คว่ะอุ้ยมาว่ะ
กันหมดเลยมันมากันหมดเลยถอยก่อน
มาหมดเลย
เฮ้ยสวยสตันซุปได้ โอ้โห
โอ้ย
ซุปเดียวซุปเดียวเฮ้ยเอาต่อเอาต่อเอาต่อ
ได้ต่อได้ต่อได้
เฮ้ยโดนตันเฮ้ยโดนมังกรตัน
ชิบหายแล้ว ก็คืออ่ะเหี้ยตุย
เอ้า
ตามต่อไม่ได้ว่ะติดกำแพง
เฮ้ยสวยว่ะได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย เออ อาญาอาญามันจะพุ่งมันจะพุ่ง เออฟอเรนฟอเรนได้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 
ฟอเรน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 
เอาได้ เอามันเลยเอามันเลยโอ้โหหนีเลยวะ
ตึ้งดึงตาบอดตาบอดแบบ
ซาบอดไม่อยู่ เดี๋ยวค่อยไปใส่เพลงในคลิปอ่ะ
ตาบอดไม่อยู่ ตลอด ตาบอดกินเหล้าอยู่
ๆตอนนี้โคตรแรงแล้ว
มา
ซุปมา
เฮ้ยมันจะชิ่งคลิปมันจะชิ่งคลิป เอ้ยทำเป็นเปล่าน้อง ชิงคลิปเป็นเปล่า
อ้าวชิบหายแล้ว
ชิงคลิปเป็นเปล่าชิงคลิปเป็นเปล่า
อุ้ย
ตอนนี้เกิดตอนนี้มันเกิด
ตีบ้านตีบ้านก้าวตีบ้าน ตีบ้านตีบ้านโอ้โหจบไปได้ เอาติดหินอีก มาไฟสุดท้ายปิดเกมกันเถอะทุกคนหมายถึงว่าเราปิดเกมเขาเหรอ
เอาปิดเกมเรานี่เลยเฮีย
เฮ้
ใช่ไหมเดี๋ยวเป็นจริงเนี่ย
<laughs>
ทำไมกูกลัวจัง
ขอสวยๆโดนโดนโดน
อุ้ย
สวย
โดนจังหวะนี้โดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย สตันนะ
อุ้ย
อื
มันพลิ้วมันพลิ้วอันนี้มันพลิ้ว
ม
เป็นตีอุ้ย
ฟอเรนติอุ้ย อายาโอ้โห
อาญา
อายาโอ้โห
อาญาอาญาวูบอายาวูบไอ้เหี้ยคลิปกลางไปถึงนู่นเลยไปบอก
เห็น skill เมื่อกี้เลย skill ตามอาญาเต็มเลย
แถวกลาง รู้เรื่องรู้เรื่อง
นี่วางแถบตรงนี้แหละ
ตอนนี้ฟอเรนจะเข้ามา15แล้วมั้ง
ตึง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 เลยอะ
ช้ำๆหน่อยช้ำๆ
โดนนะโดนนะโดนนะ
อุ้ย อุ้ย
เอาวางแถบอีกสักอันมา
ตอนนี้ฟอเรนยังไง
ตีบ้านเลยตีบ้านเลย เอ้
โอ้ย
โดนนะ
แจ่มตอนนี้แจ่มบอกเลย
เยี่ยม
แจ่ม